สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับพบกับผม ATrader และนี่คือรายการเกมเมอร์ฝึกหัดนะครับผม ในช่วงของ Top 11 วันนี้ก็กลับมาพบกับ FC ที่รักทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณ FC นะครับที่ติดตามแอดมินเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แอดมินนะฮะรวมทั้งต้องขอบคุณเป็นอย่างมากเลยสำหรับเพื่อนๆที่คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ อย่าลืมครับเพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาเกี่ยวกับการเล่น Top 11 นะครับ เล่นแล้วไปติดขัดตรงไหนก็สามารถสอบถามคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับแอดมินจะพยายามตอบคำถามให้เพื่อนๆได้มากที่สุดนะครับผมวันนี้มาพบกับเพื่อนช้าหน่อยนะครับ ช่วงเช้าแอดมินติดภารกิจนะครับ ก็เลยมาในช่วงประมาณบ่าย 3นะครับ 15 นาฬิกานะครับ ในวันที่ 29 มิถุนายน 2566 นะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ เพื่อนๆที่ต้องการโทเค็นเอาไปเสริมทีมนะครับ ราคาถูกกว่าในเกม 50% นะครับ ใครสนใจทักมาได้นะครับ อย่างเช่น ราคาอยู่ในเกม 1,000 โทเค็นอยู่ที่ 3,690 เพื่อนๆเอา 50% เอา 2 หารเลยครับ 50% 2 หารนะครับ ก็มีสปอนเซอร์นะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ คุณเกิดไกรวันนะครับ ก็มีโทเค็นในราคาถูกนะครับ แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นอื่นๆนะฮะอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับกิจกรรมนะฮะบูทแลบอย่างเงี้ยนะครับ ก็ซื้อในราคาถูกกว่าในเกมแน่นอนนะครับ อย่างเช่นตัวที่ 2 ที่เราต้องเติม 179 บาทเนี่ย ก็เติมเพียงแค่ 110 บาทเท่านั้นเองนะครับ อันนี้เพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็ทักมาหาแอดมินได้นะครับ ใต้คลิปนี้เลยบอกว่าสนใจโทเค็นลด 50% ก็เดี๋ยวแอดมินจะส่งไลน์ของคุณเกลือไกวันให้นะครับผมนะฮะช่วงแรกนี้ก็ขออนุญาตไปดูคอมเมนต์ของเพื่อนๆนะครับอ๋อมีเพื่อนขอเป็นเพื่อนกันเข้ามานะครับเลเวล 17 เท่ากันกับแอดมินเลยนะครับ ทีมประมาณ 85% นะครับ ทีมนี้เลย 85% ถือว่าโอเคเลยนะฮะ ใช้ได้เลยนะครับ ก็รับเป็นเพื่อนนะครับคุณไอซัมอะไรเนี่ยสโมสรดอนแลนด์ FC แล้วกันนะครับ รับไปแล้วนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของ Top Eleven Fan Thailand นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเพื่อนๆนะครับคอมเมนต์อะไรกันเข้ามาบ้างทางช่องทางของ YouTube นะครับ เป็นช่องทางหลักนะครับ ที่ตอนนี้นะครับ ถือว่าได้รับความสนใจจากเพื่อนๆนะครับ สอบถามกันเข้ามา เพื่อนๆที่มีเทคนิคดีๆนะครับ แผนการเล่นดีๆ ที่ใช้แล้วได้ประโยชน์นะครับ ใช้แล้วได้ผลงานน่าพึงพอใจอยากจะแชร์ให้เพื่อนๆก็สามารถที่จะแชร์มากับแอดมินได้นะครับ โดยอาจจะส่งภาพส่ง ส่งภาพการตั้งค่าอะไรนะครับมาทางไลน์ของแอดมินก็ได้นะครับ นะฮะเดี๋ยวแอดมินส่งลิงก์ไลน์ของแอดมินให้หรือส่งมาทางชุมชนของ YouTube ก็ได้นะครับมันจะสามารถลงภาพลงเลยได้นะครับวิธีการตั้งค่าตั้งทีมที่มันได้ผลนะฮะ ไปดูคอมเมนต์แรกกันก่อนนะครับคุณ user TD นะครับนี่ user TD น่าจะเป็น user ใหม่นะครับจบฤดูกาลทำไมดาวลดครับ โอเคครับ จบฤดูกาลทำไมดาวลดนี่ก็มีอยู่2ประเด็นนะครับถ้าเกิดว่าเราจบฤดูกาลในอันดับ 1-8 เราจะได้เลื่อนชั้นขึ้นไปเล่นในเลเวลสูงขึ้นนะครับ ในเลเวลที่สูงขึ้นก็เป็นทีมที่เก่งนะฮะเก่งขึ้นนะครับก็เปรียบเสมือนเราเป็นทีมที่อ่อนกว่าเขาดาวก็เลย ดูเหมือนมันลดลงไปอีกประมาณ 20% นะครับอันนี้เป็นกติกาของเกมอยู่แล้วแต่ถ้าเราจบในอันดับ ต่ำกว่าอันดับ8นะครับก็คือ 9 10 11 12 13อย่างเงี้ยครับ เราจะไม่ได้เลื่อนชั้นนะครับขึ้นไปเล่นในลีกที่สูงขึ้นเราเล่นในลีกเดิมตรงนี้คือดาวจะไม่ลดนะครับผมนี่ทำความเข้าใจกันก่อนมันเป็นกติกาของเกมนะฮะคุณทวัชชัยนะครับบอกว่าลองใช้ 4-1-2-3 แล้วการ ตั้ง ค่าการเล่นแบบผสม ทั้งการจ่ายบอลและเกมรุก โอเคนะครับนี่ก็เป็นแผนอีกแผนหนึ่งนะฮะ ถ้าคุณทวัชชัยชมคลิปนี้อยู่ก็ขออนุญาตเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยว ส่งการตั้งค่าแผนการเล่นแล้วก็ตั้งค่าเกมรุกเกมรับมาให้แอดมินนะครับเดี๋ยวแอดมินจะแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมนะฮะ ก็นี่ก็เป็นแผนอีกแผนหนึ่งนะครับเล่นหลัง4ตัวนะครับมีกลางตัวรับตัวหนึ่งนะฮะ แล้วก็มีกลาง2ตัวแล้วก็หน้าอีก3ตัวนะครับแต่ว่าการวางตำแหน่งเนี่ยเรายังมองไม่เห็นภาพนะครับ อาจ จะเป็นเหมือนที่แอดมินคิดหรือเปล่านะครับคือหลัง จริงๆมันเหมือนเล่น 4-3-3 นะครับแต่ว่ามีกลางตัวหนึ่งลงมารับใช่ไหมน่าจะเป็นอย่างนั้นครับยังไงคุณธวัชชัยนะช่วยแชร์ภาพมาให้แอดมินดูหน่อยนะครับเผื่อจะได้ ทำเป็นคลิปแล้วก็แบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่มีแผนที่ โดนใจนะฮะ ก็แชร์มาหน่อยนะครับแบ่งปันเพื่อนๆนะฮะ คุณ user OZ นะครับ บอกว่ากดยิงไม่เป็นครับกดยิงไม่เป็น ในกิจกรรม ดวลลูกจุดโทษนะครับการกดยิงก็คือกดค้างไว้เฉยๆนะค้างแล้วก็ปล่อยนะครับค้างแล้วก็ปล่อยในบริเวณที่มันเป็นช่องสีเขียวๆอะครับให้มันโดนช่องสีเขียวๆกดค้างไว้พอเราได้ ตอนแรกเราเล็งมุมที่จะยิงก่อนนะครับจะยิงซ้ายยิงขวายิงกลางยังไงก็เล็งก่อนแล้วก็กดค้างไว้แล้วก็ปล่อยให้ตรงที่มันเป็นสีเขียวพอดีครับ ถ้าโดนตรงสีเขียวพอดีจะเป็น perfect นะครับก็ลองดูนะครับ ไม่ยากครับเกมนี้นะครับสำหรับ การดวลจุดโทษนะครับเดี๋ยวก็มาครับเดี๋ยวก็มา กิจกรรมมันก็วนกันทุกฤดูกาลคนที่ถามว่ากิจกรรมเก่าเอามาพูดทำไมนี่มัน Minecraft เล่น Minecraft หรอถึงไม่รู้โอ้ ไม่เอาครับไม่เอาครับไม่ว่ากันครับไม่ว่ากันนะฮะก็ เพื่อนเขาอาจจะไม่เข้าใจก็ได้นะครับก็แอดมินก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับก็ ขอบคุณนะคุณยศเสื้อ EW นะฮะที่ออกมาพูดนะฮะในประเด็นนี้แทนแอดมินนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะฮะ จริงๆแอดมินไม่ได้ติดใจอะไรนะครับบางทีมันเราทำคลิปไป ก็มีบางคนที่อาจจะ ไม่ถูกใจนะฮะก็เคยมีนะครับบางคนที่เขาแบบว่ามีแนวคิดไม่เหมือนกับเรานะครับก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้ไม่อยากให้เพื่อนๆไปซีเรียสนะครับเป็นเพื่อนกันนะครับ ก็อยากให้รักกันนะครับก็มีอะไรก็แบ่งปันกันไปนะครับถ้าเกิด ติชมก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็ถือว่าเป็นการติชมเราจะได้มองว่า เพื่อนบางคนเขาไม่ชอบคลิปแบบนี้อะไรประมาณนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับขอบคุณยังไงก็ขอบคุณคุณยศเซอร์ EW1 นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ คุณ PTT รักนะครับบอกว่าน่าจะมีบอกว่าเราส่งบอลกี่ครั้งจะได้แก้แท็กติกได้ เนาะอันนี้ก็ ส่งบอลสำเร็จใช่ไหมน้องแอดมินเห็นด้วยนะแอสซิสได้กี่ครั้งอะไรประมาณนี้ใช่ไหม มันน่าจะมีนะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบว่า มันจะมีแค่บอกว่าตัดบอลอะไรประมาณนี้ครับเท่าที่ดู นะครับตรงสถิติเนี่ยครับมันจะมีเนี่ยสกัดบอลฟาวเซฟเตะมุมฟรีคิก ผ่านบอลสำเร็จเนี่ยครับมันมีผ่านบอลสำเร็จ84กับ82มีเป็นเปอร์เซ็นต์มีเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เนี่ยครับผ่านบอลสำเร็จแสดงว่าผ่านบอลดีอยู่นะแต่ว่าไม่มีบอกเป็นจำนวนครั้งนะฮะการครองบอลนะครับจำนวนยิงเข้ากรอบนะยิงทั้งหมด23ลูกโอ้โหยิงโหดมากยิง23ลูกยิงยังไงเนี่ย นะครับยิงเข้ากรอบ10นะฮะ แต่ต้องเพิ่ม การฝึกการจบสกอร์หน่อยนะครับเพราะว่ายิง23ลูกเข้ากรอบ10นะฮะ เป็นประตู3นะฮะโอ้โห ยิงเข้ากรอบเกือบครึ่งเกือบ 50% นะครับ นะฮะ แล้วเปอร์เซ็นต์การบุก ไหลซ้ายกลางขวานี่สูสีกันเลยนะครับอ่ะ นี่ก็เป็นสถิตินะครับก็เห็นด้วยนะครับควรจะมีอย่างที่เพื่อนบอกเหมือนกันนะครับแอดมินก็เห็นด้วยนะครับ แต่ก็ แอดมินคิดในแง่ของอนาคตข้างหน้านะครับแอดมินคิดว่ามันเกมมันอาจจะพัฒนาไปมากกว่านี้เดี๋ยวเรารอดูนะครับว่าจะมีแบบที่เพื่อนๆว่าเราส่งบอลได้กี่ครั้งนะครับ อ่ะทีนี้คุณสุรินทร์ทองดีบอกว่าบอลออกข้างน่าจะมีลูกทุ่มเข้ามาเพิ่มหน่อยครับสีสันเพิ่มสีสันหน่อย คงจะดี ลูกทุ่มใช่ไหม บางทีมันทุ่มไปแล้วเป็นประตูก็มีนะ เพื่อนๆสังเกตไหมแบบทุ่มไปแล้วก็ทำประตูได้อย่างนี้ก็มีหรือแม้กระทั่งบางจังหวะที่ผู้รักษาประตูเตะมาจากลูก ลูกเตะจากหน้าประตูตัวเองอย่างเงี้ยแล้วไป ยิงได้เลยนะครับเหมือนนัดล่าสุดที่แมนซิตี้ยิงแมนยูเนี่ย คือเปิดมาจากผู้รักษาประตูเลย มันสร้างสีสันได้นะครับอะไรแต่มันก็ต้องเทพมากๆนะเทพมากๆไม่ค่อยเจอแบบนั้นนะฮะ แต่ถ้ามีลูกยิงแบบแปลกๆนะก็คงจะโอเค แต่แอดมินเห็นหลายลูกนะฮะเริ่มมีมาแล้วอย่างเล่ลูกวอลเล่แบบยาวๆไกลๆแรงๆเนี่ยแล้วเข้ามุมเลยอย่างเงี้ยครับก็เห็นมาเยอะเหมือนกันนะครับยังไงก็ขอบคุณคุณสุรินทร์ทองดีนะครับนี่ก็ FC แฟนพันธุ์แท้เลยนะครับอยู่กับแอดมินมานานมาก นะ ครับตั้งแต่ยุคแรกๆเลยนะครับคุณสุรินทร์ทองดีขอบคุณมากๆนะครับกดไลค์กดหัวใจให้ทุก คอมเมนต์นะฮะบอกต้องขอบคุณมากๆเลย ทำให้แอดมินมีคอนเทนต์มาคุยกับเพื่อนๆได้นะครับอ่ะ ทีนี้มันมีช่วงหนึ่งนะที่มาแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ต้องการเล่นโทเค็นนะฮะฟรีนะฮะได้โทเค็นฟรีจากเกมที่เป็นพันธมิตรนะครับ กับ Top 11 มาแล้วนะครับคูณ2นะฮะโทเค็นคูณ2นะครับเพื่อนๆก็สามารถไปเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับมันจะมีเกมที่ให้เพื่อนๆเล่นได้หลาย เกมแล้วแต่ค่ายนะครับอันนี้ก็เป็นเฉพาะ Android นะครับแอดมินใช้ Android เล่นแต่ส่วนคนที่ใช้iOS เล่นเนี่ยมีปัญหาหน่อยนะครับมีเกมหนึ่งที่น่าสนใจคือเนี่ยครับ Top Offer นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่ ตัวนี้ แหมมันโอเคนะครับเนี่ย ครับอัปเกรด Main Castle ถึง15เนี่ยรับถึง132โทเค็นเลยนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ ยังไม่เคยเล่นเกมนี้นะครับไปโหลดมาเล่นเลยนะครับมีเวลา20วันนะครับก็ประมาณ1ฤดูกาลพอดีนะครับเนี่ยเล่นให้ถึงเลเวล15เนี่ยรับรองนะครับ ได้ตั้ง100กว่าคุ้มนะฮะคุ้ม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 นะฮะ รวมแล้วเกือบ300 308นะฮะรวมแล้วนะครับ เกมนี้แนะนำเลยนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะดาวน์โหลดเลยนะครับเดี๋ยวดาวน์โหลดก่อนนะครับ เข้าไปกดเข้าไปที่ ดาวน์โหลดได้เลยนะครับด้านล่างกดเข้าไปที่โทเค็นแล้วก็กดดาวน์โหลดที่ เนี่ยครับ เป็นการ ดาวน์โหลดแบบนี้นะครับสร้างเมืองสร้างอะไรแบบนี้ติดตั้งนะครับ กดติดตั้งเลยนะครับนี่แบบนี้นะครับไม่ใช้มือถือ นะครับดาวน์โหลดแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับ อันนี้ก็คือเกมที่แอดมินแนะนำนะครับ Viking Ridge นะครับ Viking Ridge นะครับ นี่ครับ นี่ครับกดสีเขียวนี่เข้าไปเลยนะครับกดแท็บสีเขียวเข้าไปเลยเดี๋ยวมันจะ ลิงก์เข้าไปหา ไอ้นั่นเองนะครับหาตัวที่ เป็นตัวดาวน์โหลดเองนะครับมันก็จะลิงก์เข้าไปนะครับพอลิงก์เข้าไปเราก็กดไปที่Google Play นะครับ Google Play แล้วก็เนี่ยครับปล่อยให้ดาวน์โหลดทิ้งไว้เลยนะครับ ประมาณ574 เมกนะครับก็ใช้ ความจุค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ส่วนค่ายสีเขียวมาดูค่ายสีเขียวหน่อยนะครับ ค่ายสีเขียวมี กดไม่ขึ้นอ่ะลองดูสีเขียวกดไม่ขึ้นก็มากดสีน้ำเงินแล้วกันนะครับ สีน้ำเงิน มีเกมอะไรให้เล่นบ้างนะครับ อันนี้ก็รับโทเค็นนะครับ อ่ะโอเค นะครับอันนี้ มี ค่อนข้างจะไม่เยอะนะครับ มีเกมนี้ครับนี่ Grand Mafia นะครับ Grand Mafia 209 2,953 โทเค็น อัปเกรด One Hero นะครับ ให้เป็น Blue นะครับ Hero ให้เป็น Blue แล้วก็ Golden นะครับ นะก็รับเยอะเหมือนกันนะครับนี่ น่าสนใจครับ Grand Mafia นะครับ เล่นใน 14 วันนะครับ มันใช่เกมเดียวกับที่บอกว่าไม่มีพื้นที่บริการในประเทศไทยหรือเปล่า นั่นใช่แล้วนะฮะรายการนี้ไม่มีบริการให้ประเทศของคุณนะครับไม่มีนะไม่ได้อันนี้แอดมินขออภัย ไม่ได้นะครับ Grand Mafia เห็นโทเค็นเยอะๆเล็งใส่เลยนะครับ ไม่มีนะครับเดี๋ยวลอง มีเยอะมีหลายเกมนะครับมีหลายเกม ที่ให้โทเค็น เยอะๆนะครับเพื่อนๆก็ลองหามาเล่นดูนะครับหรือแม้แต่นี่147โทเค็นนะครับComplete Level 50 Complete Level 900 Complete Level 1,300 นะครับมีเวลาเล่นอยู่ New User กี่วันอะ30 วันนะครับ30 วัน นะครับแก้ปัญหาไปอย่างเงี้ยนะ30 วัน โอ้นะครับน่าสนใจน่าสนใจนะครับ ได้โทเค็นฟรีๆไปเลยคูณ2ไปเลยนะครับ นี่อย่างอื่นก็มีไม่เยอะนะครับยังมีไม่เยอะ นะโอเคใช้ได้เลยนะครับเพื่อนๆก็ลองหามาเล่นดู นะครับ ก็นอกจากการดูโฆษณาเพื่อ หรือว่าเล่นกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับ เพื่อรับโทเค็นแล้วนะครับก็ยังมีโทเค็นคูณ2มาให้พวกเราได้รับอีกนะครับ กิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งมาแล้วนะครับวิดีโอการฝึกฝน นะครับ วิดีโอการฝึกฝนนะครับที่แอดมินบอกว่าเป็นการปั้นนักเตะนะครับ คนใดคนหนึ่งนะครับต่อเนื่องจาก เลกแรกนะครับมันมีเลกแรกไปแล้วนะครับ ก็ปั้นนะครับโดยมุ่งเป้าไปที่นักเตะคนใดคนหนึ่งซึ่งแอดมินก็กำลังปั้นอยู่นะครับปั้นนักเตะของแอดมินอยู่ก็คือกองหน้านะครับแอดมินปั้นกองหน้าคนนี้นะครับ ฤดูกาลที่แล้วนะครับ พอเลื่อนชั้นขึ้นมาดาวมันหายไป1ดาวนะครับแอดมินก็ปั้นคนนี้ให้กลับมาปีจะปั้นให้มี8ดาวเหมือนเดิมนะครับคนนี้นะครับ ก็ใช้วิดีโอฝึกฝนช่วยนะครับ แล้วเรา นะครับเวลาเราเลือกนะครับเวลาเราเลือกวิดีโอฝึกฝนเนี่ย เวลาเราเลือกเกมรุกนะครับเสร็จแล้วเรากด เขาเรียกว่าอะไร กดดู วิดีโอประมาณ30วินาทีนะครับกดดู แล้วมันก็จะแรนดอมนะครับทักษะในเกมรุกให้นะครับทักษะในเกมรุกนะ มันจะแรนดอมให้เรานะครับ นี่นะครับ โอ้ เกมอะไรเนี่ย น่าสนใจเนี่ยน่าเล่นโอ้โห ตลกแล้วนะฮะอ่ะเนี่ยครับมันก็จะแรนดอมให้มันเนี่ยมีประมาณ 1-10% นะครับการโมง 1% 1% เราก็ไปบวกให้นักเตะคนใดคนหนึ่งนะครับแอดมินเลือกให้คนที่เราต้องการปั้นนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็มันจะเกี่ยวเนื่องกับภารกิจด้วยก็รับ วิดีโอฝึกฝนครบ 25 ครั้งได้รับนี่ครับ แล้วก็เกี่ยวเนื่องไปถึงนี่ครับ ตัวที่เป็น อะไรนะ กิจกรรมที่จะมาในอนาคตด้วยนะครับแล้วเนี่ยครับ แล้วพอมีเรื่องของทักษะที่เราได้จากกิจกรรมต่างๆอย่างเช่นตัวนี้นะครับ 10% ทักษะในการยิง 10% แก่ผู้เล่น1รายเงี้ยเราก็ไปเพิ่มให้กับคนเดิมนี่แหละครับ แอดมินก็จะไปเพิ่มให้กับคนเดิมนี่แหละ นะครับอย่างคนเนี้ยนะครับก็จะได้เรื่องของทักษะการยิงเพิ่มมากขึ้น นะครับเห็นไหมครับเนี่ย ตอนนี้การจบสกอร์อยู่ที่316แล้วนะครับนี่แอดมินใช้วิธีการนี้นะครับเวลา นักเตะนะครับที่เราเป้าหมายนะครับนักเตะเป้าหมายที่ เราต้องการปั้นเขา ดาวมันลดลงเพราะว่ามันเลื่อนชั้นขึ้นมานะครับ ลดลงไปประมาณ 20% นะครับสมมติมี100ก็เหลือ80นะครับ มี5ดาวก็จะเหลือประมาณ4ดาวนะครับ เราก็ใช้ วิดีโอฝึกฝนนี่แหละครับในการช่วยนะครับให้นักเตะกลับมามี100เหมือนเดิม5ดาวเหมือนเดิมหรือว่า6ดาว7ดาวเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่แอดมินนำมาแลกเปลี่ยนกับเพื่อนวันนี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆก็คงจะ มีความสุขนะครับกับ คลิปนี้นะครับที่แอดมินนำมาฝากเพื่อนๆนะครับอันนี้ได้การจ่ายบอล ทำไปจนครบนะครับ4ครั้ง เช้าบ่ายเช้าบ่ายนะครับตอนนี้มันมาช่วงบ่ายแล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็จะมาอีกทีนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการนะครับซื้อนักเตะไปเสริมทีมนะครับ อันนี้ก็เป็นนักเตะที่มีโปรโมชั่นอยู่ตอนนี้ที่ของแอดมินมานะครับสังเกตที่ดาวนะครับเพื่อนๆอาจจะงงว่าเอ๊ะ ทำไมของแอดมินมี ซื้อแค่69บาททำไมของผมบางที400 500ดูที่ดาวนะครับของเพื่อนๆอาจจะเป็น8ดาว9ดาวก็ได้นะครับของแอดมินอยู่ที่6ดาวนะครับดูที่ดาวนะฮะ มันอาจจะแสดงผลไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ให้เพื่อนๆดูที่ดาวนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็มาถึงช่วงท้ายของคลิปนะครับ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แอดมินรวมทั้งเพื่อนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ในประเด็นต่างๆนะครับ ประเด็นไม่เกี่ยวกับ Top 11 ไม่เกี่ยวกับปัญหาแต่มาพูดคุยมาทักทายกันก็ได้ครับ มาทักทายส่งสติ๊กเกอร์ทักทายกันมาก็ได้ครับ ก็ ขอขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ วันนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะฮะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณเพื่อนๆและสวัสดีครับ